อืมโอ้โห โหนี่มันสุดยอดเลย นี่สินะหน้าห้างอีเกียที่เขาพูดถึงกันอะ หรือไม่ว่าไอคีไม่รู้ห้างอะไรไม่รู้อะ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ <laughs> อยู่ทั้งในประเทศประเทศไทยและต่างประเทศนะ ขอต้อนรับทุกชมเข้าสู่ช่องนะเอเทพเย่ เอ็กซ์ ดี นะ เอ็กซ์ ดี จริงๆสำหรับวันนี้นะผมจะทำการเล่น Roblox โดย map ที่ผมมาเล่นนี้มีชื่อแบบว่า SCP เอ่อสามศูนย์ศูนย์แปด โอเค ขอขอขออนุญาตเงียบนะเดี๋ยวผมจะต้อง <laughs> เร่งลืมมาก็เจอเลยแล้ว โดยนะสำหรับแบบนี้นะฮะเป็น map แนว Survivor Horror นะ หรือว่าเป็นแบบแนว ใครรู้จักเกม Granny บ้างเออเกมแนวนั้นแหละก็คือให้หลบ หลบแบบเอาตัวรอดอะง่ายๆครับโดยแบบนี้นะครับคุณมีสามสิ่งที่ต้องทำนั่นคือหนึ่งเอาตัวรอดสองหลบสามเอาตัวรอดใช่ มันก็คือสิ่งเดียวกัน โดยแบบนี้จะมีทั้งของอาหารนะแล้วก็มีหลายๆอย่างให้เก็บทั้งอาหารแล้วก็ยา อืมแค่สองอย่างกูบอกหลายอย่างนรกแตกเลย โอเคดังนั้นขออนุญาตเก็บอาหารตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ส่วนที่ผมต้องเงียบเมื่อกี้นะใครเห็นบุคคลไม่มีหน้าที่อยู่ตรงทางนู้นบ้างใครเห็นบ้าง ถ้าใครเห็นโชว์มือ your hand เดี๋ยวโชว์เลยโชว์ให้ โอเคเดี๋ยวต้องขึ้นไปหน้าบนก่อนให้หลบ ว่าแต่ใครมาสร้างอะไรตรงนี้วะโอเค โดยแบบนี้คุณสามารถที่จะสร้างของได้ตามตามที่เห็นตรงนี้ผมไม่ได้เป็นคนสร้างนะผมก็เพิ่งเข้าเมื่อกี้เองว้าวมันสูงจริงเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูกลัวความสูงโอเคฮะ โดยแบบนี้นะจะมีแบ่งเวลาออกไปทั้งหมดสองเวลาด้วยกันนั่นก็คือ night time and day time งั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยดีกว่าครับสำหรับ day time จะเป็นเวลาที่เป็นตอนเช้าคือตอนที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยก็คือเวลาแบบนี้ครับคือ day time ส่วน the night time น่าจะเป็นเวลาที่ปิดไฟมืดมืดมากๆมืดมากๆเลยนะครับคือจะมืดจนคุณมองไม่เห็นอะไรแต่มันก็ไม่มืดมากหรอกโอเคขออนุญาตกินอาหารหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวแบบนี้ผมผมเล่นในโทรศัพท์นะมันก็เลยดูอืมเออเออหน่อย แล้วก็โทรศัพท์กูมันกายด้วย นานแล้วประมาณปีนึงพระเจ้าช่วยแล้วกูเพิ่งมาทำ YouTube ตอนนี้กูบ้าวะเนี่ยโอเคครับโดยที่เออ <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมสิ่งที่ผมพูดถึงนี่คือ Night Time แล้วนะครับ แล้ว Night Time มันจะเกิดอะไรขึ้นไปดูเลยดีกว่าครับ สำหรับเมื่อ Night Time แล้วนะจะเกิดทางด้านของเหตุการณ์ที่ มีชื่อว่านะฮะ The Hunting of the Staff ซึ่ง ชื่อทั้งหมดที่ผมคิดขึ้นมานี้เป็นชื่อที่ผมคิดมาเองทางด้านเจ้าของแบบไม่ได้ติดต่ออะไรกูมาทั้งนั้นกูมาเล่นเองโอเค โดยทางด้านของ Night Time เนี่ยจะมีทางด้านของ staff มาไล่กระทืบเรานะซึ่งมันคือ SCP สามศูนย์ศูนย์แปดขีดสองนะฮะตามที่ไปดูข้อมูลมาพวกเขาเป็นพนักงานอีเกียอุ้ยตรงนั้นมีบ้านด้วยนั่นนะเห็นไหมเดี๋ยวตอนเช้าเราไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวก็ขออยู่วันนี้อยู่อีกนานเลยกว่ามันจะมา โอ้ที่จริงคือที่จริงแบบนี้ผมไม่ได้กับเพื่อนนะแต่ว่า เพื่อนไม่ไม่ตอบ message เพื่อนไม่ไม่ยอมตอบ Messenger นรกแตกเอ้ย โอเคนะครับ แล้วแบบนี้คือมันก็เล่นไม่มันก็เล่นง่ายๆนะ โอเค คุณหลบ โอเค ขออนุญาตกินอาหารก่อนแล้วกันนะ เบอร์เกอร์เพิ่ม energy สามสิบบวกหนึ่ง โดยทางด้านของอาหารในแบบนี้ก็จะมีอยู่หลายอย่างทั้งเอเบอร์เกอร์ สปาเกตตี้ พิซซ่า คาโบนาร่า ใส่ชีส หน้า coffee โคโรนาไวรัส โอเค ครบเลยจังหวะนี้ โดยอาหารแต่ละชิ้นก็จะเพิ่ม energy แล้วก็ health เหมือนกันตามที่เห็นด้านล่างเลยนะฮะ แถบ health นี่ก็คือแถบเลือดของเรา ส่วนแถบสีฟ้านะครับ จะส่วนอีกแถบนึงก็คือแถบ energy เป็นแถบสีฟ้านะฮะ ถ้าเลือดคุณหมดคุณตาย คือตามหลักของเกมเลย เชี่ยมืดชิบหายเลยนะ ถ้าใครมองไม่เห็นก็สามารถเปิดแสงได้เพราะว่า เดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมได้ขอกินอาหารด้วยนึงอร่อยอร่อย กินสิ กิน ไอ้นรกแตกกิน กินสิ กูจะตายแล้วด้วย กิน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  โอเค กินแล้ว เออ เอา เดี๋ยวนะ แฮมเบอร์เกอร์อะไรล่ะ จบเลยตูจบจบเบอร์เกอร์กูหาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่กินผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ถ้าเกิด energy เราหมดนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะโอเค งั้นก็นั่งรอ ดูซิเขาคุยอะไรกันครับ Holding shift บวก F บวก R reset to the of item โอ้โห ท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ นี่เลยฮะ มันจะมีทางด้านของชื่อคุณขึ้นด้วยถ้าเกิดคุณตายนะฮะ ก็คืออย่างเช่น Anfield หนึ่งสองสองศูนย์ try to survive but fail ก็คือแอนคนที่ชื่อ Anfield หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะ พยายามเอาตัวรอดแต่ดีดนะสุดท้ายคือตายนั่นเองนะ แล้วก็คนล่าสุดที่เพิ่งตายคือ I N V ขีด Journal Junior ตายนะฮะ ง่ายๆ ถ้าตายเยอะกว่าเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาตัวรอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆคือผมไม่ต้องไปโอ้ยอู้อู้ ว้าวว้าวนั่นสนุกอะ คือที่จริงแบบนี้มันก็น่าเบื่อนิดๆนะฮะ โดยถ้าเล่นในโทรศัพท์คุณจะเห็นอยู่ปุ่มไปสี่ปุ่มด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เดินปกตินะ โดยปุ่มมันจะมีดังนี้หนึ่งนะฮะก็คือนี่เป็นการย่อ ปุ่มที่เป็นเหมือนกับคนกระโดดแบบนี้ ปุ่มที่สองก็ปุ่มกระโดดปกติ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มวิ่งกับเดินนะฮะ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เรียกตีนนะ เคยเห็นบ้างครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้เต็มก่อน เฮ้ย เรียกไม่ได้เหรอ สงสัยอยู่สูงไป พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำหอมมันมาแล้ว โดยเราสามารถฟังเสียงได้ก็คือหนึ่งนะ ถ้าคุณได้ยินเสียงที่ผมเชื่อว่าเสียงหนึ่งมันจะพูดว่าไงวะ ภาษาอังกฤษอะ เอ่อ ห้างปิดทำการแล้วนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้มันร้องว่ายังไง แบบร้องอย่างนี้แบบแบบ ยังไปตุ้มกันโอเคโอเคโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะผมเห็นมันตัวเลยตรงนั้นไม่ใช่เหรอ คือเริ่มคลิปมาคุณน่าจะเห็นนั่นแหละเห็นกันหลายคนด้วยนะดูลักษณะแล้ว ย่อแล้วกันนะ ตรงนั้นมีแสงนะแบบนี้พยายามย่อให้ได้ย่อนะถ้าเกิดตอนกลางคืนเมื่อไหร่คือให้คุณหาที่หลบ หาที่หลบนะฮะไอ้หลบบ้าอะไรคุณเข้าใจไหมดูเสีย มีคนตายอีกแล้วนะสำหรับคุณโอ้โหคนเดิมเลยด้วยว่ะ รถนรกเลย โอเคเดี๋ยวจะต้องรอตอนเช้าเดี๋ยวก็มาเจอกันตอนตอนเช้าเช้าแล้วกันนะเจอกัน เดี๋ยวมาตอนเช้าเจอค่อยเจอกันอีกที เฮ้ยบักปอบนี่กูอัดมาหก กลับมาแล้วท่านผู้ชมในที่สุดก็เช้า ไอ้บ้าตั้งนานกว่าจะเช้า โอเคเลยรีบลงไปข้างล่างครับ โอเคขออนุญาตปิดเสียงนะโยมครับเพราะว่า ถ้าได้ยินเสียงใครร้องนี่ไม่ต้องตกใจนะเด็กข้างบ้านนรกแตกเอ้ย เฮ้ยช่องเปิดช้าเพราะเรื่องนี้ เด็กร้องดังชิบหายปลอบ เงียบๆหน่อยครับน้องๆพี่รู้ว่าพี่ดังพี่ไม่ต้องมาคุยกับพี่ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอาหารให้ครบเลยแบบนี้ผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าอาหารมันจะ refood ตลอดเวลาแล้ว refood คืออะไรก็คืออาหารนะมันจะ spawn ขึ้นตอนเช้าทุกทุกเวลา เช้าเมื่อไหร่มันจะ spawn หนึ่งครั้ง ซึ่งก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าใครกันเป็นคนนำอาหารพวกนี้มาตั้ง ทั้งที่คุณก็เห็นว่าเมื่อคืน มันไม่มีใครที่เดินมาตรงนี้เลยสักคน ใช่ครับใครกันแน่ที่เป็นคนนะโอ้ยแหลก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 เกินแหลกไอ้เอ้ยแหลก โอเคขออนุญาต โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อยครับอุ้ย ติดลิขสิทธิ์ไปนะ มันใช่สิ่งที่ผมคิดไหม น่าไม่ใช่นะโยมนะผมน่าจะมาเองโอเคเก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมา เนี่ยฮะ ใครเคยกินไอ้เจ้านั้นป่ะไอ้ที่มันเป็นเลรสไอ้นั้นไม่ใช่มันเป็นคือพูดยี่ห้อมันจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ขี้เกียจรู้ขี้เกียจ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 เก็บเก็บเก็บมาเก็บมาก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะพาเพื่อนผมมาเล่นแล้วเดี๋ยวเพื่อนผมก็เล่นเหมือนกันเดี๋ยวค่อยบอกชื่อเพื่อนผมในภายหลังแล้วกันนะ ไปครับครั้งนี้เราก็ไปทำการสร้างฐานแล้วกันนะแบบนี้สามารถขนย้ายของได้เอ้ยตรงนั้นมีฮิวใช่ไหม ไม่นะไม่ไม่ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ ขอกินอาหารก่อนแล้วกันนะ เฮ้ นั่นเลยท่านผู้ชมครับถึงผมต้องเงียบตอนเริ่มคลิปเนี่ยนั่นนะครับก็คือ SCP สามศูนย์ศูนย์แปด ขีดสองโอ้จำจำจำรหัสยากจังโอเคเก็บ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 เร็ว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 เก็บเก็บเก็บมา โอ้ยเล็กโอ้เพื่อนอย่าเดินมาตรงนี้ขอร้องไปพ้นไปไป โอเคครับปุ๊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 บ ถ้าใครอยากให้ผมปรับปรุงอะไรยังไงสามารถบอกได้นะเดี๋ยวผมจะได้ปรับปรุงช่องผมนะนำไปปรับใช้ เก็บยากเว้ยนี่โอเค เดี๋ยวมันมีฮิวอยู่โอเคผมไปเก็บก่อนเอ้า พนักงานหาย เอ้าพนักงานไปไหนวะ เออดีแล้วดีแล้วไม่ต้องมาดีดีแล้วดีแล้ว โอเคเดี๋ยวก็จะเข้าใจกันง่ายๆก็ก็ตามที่รู้แล้วก็คือเก็บของเอาตัวรอดหาทางแล้วว่าแต่ใครมันวางของไว้ตรงนี้เต็มเลยวะเก็บมา โอ้โห เก็บแม่งมาเลยปั๊บปั๊บ นี่นะ เหนื่อยวะ เดินเล่นในห้างแต่ไม่มีคนอยากเจอคนจังเลยไม่ใช่ไอ้คนหน้าหมีนะนะไม่เกี่ยวนะ โอเค โดดโดดสิบ้าโดดเฮ้ย เฮ้ยอยากมีปัญหาเหรอไอ้ฮะอยากมีปัญหาใช่ไหมนะอยากมีปัญหาใช่อืมโดดได้แล้วโอเค คือผมได้ข่าวมาว่าเล่นในคอมมันจะเล่นง่ายกว่านี่คือยอมรับยอมรับว่าเล่นในคอมมันเล่นง่ายกว่าจริงๆแต่ผมไม่เคยเล่น <laughs> ผมไม่มีคอมอะถ้ามีผมได้ทำคลิปในคอมไปแล้วปลอบ นี่มันมีการโฆษณาด้วยอะไรโฆษณาตู้เย็นเหรอ หรือตู้เสื้อผ้าวะตู้เย็นตู้เย็นโอเค ไอ้บ้าตู้เย็นนี่หว่า <laughs> ตู้เย็นสีดำมันใครเคยเห็นบ้างวะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างบ้านบริเวณนั้นแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีตอนกลางคืนแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสร้างบ้าน สัก สี่วินาที โอเคท่านผู้ชมกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผมจะมาสร้างบ้านจริงๆแล้ว โดยขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไอ้เจ้าพวกพนักงานนรกพวกนั้นนะท่านผู้ชมมันสามารถกระโดดได้ ใช่มันกระโดดได้สูงเลยสูงมากไม่สูง ประมาณไม่ใช่มัน เอื้อโอ้โหปลากลัวปลากลัวสุดขั้วไอ้เหี้ย <gasps> แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วท่านผู้ชมมันมาแล้วมันมาแน่ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงใครพูดนี่ไม่ต้องตกใจกู พนักงานนั่นแหละไม่ ไม่ให้ฉันขึ้นมา โอเคโอเคท่านผู้ชมผมต้องเอาเตียงนี่ทิ้งให้เร็วที่สุด ไปให้พ้นเลยเพื่อนฉันขอโทษปัง ไม่คิดว่ามันจะเร็วอย่างนี้อ่ะเอ้ยบักปอบ โอเคท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตกินอาหารก่อนแล้วกันนะโดริโซสใช่ไหมมันคือโดริโซสใช่ไหม โอเค อิ่มอร่อยฮะโอเคถ้าชมว่าผมมีอะไรจะบอกด้วย ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมไปเล่น map Friday Night Funkin' นะ หรือเจ้า map ที่มันจะแบบร้องเพลงแบบแรปอะถ้าใครอยากให้เล่นขอคลิปนี้สัก กี่ไลค์ดีวะหนึ่งไลค์นะ ขอสักหนึ่งไลค์แล้วผมจะไปเล่นเลย แล้วผมจะมาชวนเพื่อนผมมาเล่นด้วย ผมไม่ได้เล่นคนเดียวแน่นอนเล่นคนเดียวมันไม่สนุกก็ดีเหงาใช่ไหมเลย ผมเหงาด้วยอยู่ คนคนโสดตลอดปีก็อย่างนี้ เลยเลยนะเหงาก็ดีนะ <laughs> ไม่มีแฟน โอเคฮิว ฮิวดิเอ้ยฮิวแล้วฮิว ฮิว จะฮิวไหมจะฮิวมันจะฮิวไหม มันกดยากครับเรื่องโทรศัพท์เนี่ย ผมไม่ได้ผมนิ้วแล้วผมเป็นคนสมาธิสั้นด้วย เฮ้ยฮิวดิ โอเค เฮ้ยแต่ทำไมวันนี้ไฟแดงใช่ไหมสังเกตไหมว่าไฟมันแดงๆอ้าว ตายรัวๆเลยครับ ตายกันรัวๆตายกันรัวๆดีดแมนดีด โอเคนะเดี๋ยวผมจะรอตรงนี้ไปสักพักแล้วกันเดี๋ยวจะมาเจอกันอีกครั้งตอน ตอนตอนตอนไหนสักตอนเลยนะ ตอนไหนสักตอนแหละ ครับพูดจริงนะตรงนั้นไม่อะไร ตรงนั้นไม่อะไรวะ งงงงงงเรื่องทำไมมันเป็นเป็นไงนะ โอเค ไว้เจอกันท่านผู้ชมครับบาย